มานะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาชมโปรไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวรอคนเข้ามาสัก 2 นาทีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชม Isuzu D-Max นะครับ ตัว กระบะแคป Highlander รถปี 14 ไมล์70,000 โล เดี๋ยวรอคนเข้ามากันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูคันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ประกันเครื่องเกียร์1 ปีเต็มครับนี่เดี๋ยวรอชมกันนะครับ เดี๋ยวรอคนเข้ามาประมาณสัก2 นาทีก่อนนะครับ ใครหาอยู่ Isuzu เป็นกระบะแคปเปิดได้เครื่อง 2005 VGS นะครับ เป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉมตัวเครื่อง 1.9 DDI นะครับ นี่ เดี๋ยวรอคนเข้ามาสักครู่นะครับ เป็นตัวหน้าไฟกระสุนแล้วครับโคมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แสงสีเหลืองมีไฟ daylight ให้แล้วนะครับเดี๋ยวรอคนเข้ามานะครับ Isuzu ปี 14 Highlander รถคันนี้สีบรอนซ์บรอนซ์ออกสว่างครับนะครับ ดูรอบคันกันก่อนครับสำหรับคนที่เข้ามานะครับ มาดูกันก่อนเลยนะครับ Isuzu D-Max ตัว Z DDI VGS ปี 14 เครื่อง 2.5 นะครับ รถไมล์70,000 โล เล่มเอกสารครบเจ้าของคนเดียวครอบครองนะครับ รถสีเดิมจากโรงงานทุกชิ้น สีเดิมจากโรงงานทุกชิ้นใครหาอยู่รีบเลยนะครับ มาดูไลน์นี้ นะครับ รถของเราเรากล้ารับประกันเครื่องเกียร์1 ปีเต็มมีปัญหาเข้าศูนย์ มีปัญหาเข้าศูนย์และไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับนี่ราคาเปิดกันก่อนเลยในไลน์นี้ใครมาดูก่อนได้ก่อนครับ 333,000 บาท เป็น Isuzu ปี 2014 D-Max 2.5 DDI VGS Highlander ก็คือตัวสูง เลขไมล์แค่ 70,100 กว่าโล นะครับ เรารับประกันเครื่องและเกียร์1 ปีเต็ม นะครับ โอเคครับ ตอนนี้คนก็เริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับ Isuzu คันนี้ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แม็กเป็นแม็กเดิม ยางเป็นยางใหม่ทั้ง 4 เส้น ยางเป็นยางใหม่ทั้ง 4 เส้น ปี 25 เป็นยาง Make in Thailand ยางผลิตไทย ยางผลิตไทยนะครับ เดี๋ยวดูสภาพภายในกันหน่อยครับ ครับ Isuzu ครับ รถติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะรถนะครับอันนี้มีริ้วรอยตรงนี้ นะครับ แต่ย้ำว่า นี่คือสีเดิมโรงงาน รถไม่เคยเคลียร์สีนะครับ รถโครงสร้างบอดี้เดิมตะเข็บเม็ดอาร์คเดิม แล้วก็ น็อตยึดตามฝาท้าย ประตูทุกบาน ฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาน็อตไม่ขยับสักตัว เพราะฉะนั้นรถเดิมแน่นอน เม็ดอาร์คเห็นอยู่ครบหมด นะครับ นี่ครับก่อนเปิดครับกระจก Isuzu ปี 14 กระจกเดิมของ Isuzu มีเลข 4 เขียนตรงนี้นี่คือปี 14 นะครับ นี่ ใครหาอยู่ภายในได้เป็นแบบ สีดำนะครับเป็นสีดำเลยแต่กับทูๆนิดนึงอาจจะเป็นสีเงินตรงนี้ดูความสวยงามนะครับแต่โดยรวมเป็นสีดำใครหาอยู่นะครับ นี่ติ๊กเกอร์แต่ออกป้ายแดงนะครับติดไว้มันเป็นตัวกันรอยกันไม่ให้มันเกิดรอยไว้ติ๊กเกอร์ตรงนี้ยังไม่ออกเลย เดิมไม่เดิมดูตรงนี้ครับเม็ดอาร์คเนี่ยตะเข็บพวกนี้อยู่ครบนะครับ กระจกนะครับลูกค้าได้กระจกไฟฟ้าแล้วนะครับได้กระจกไฟฟ้าแล้วดูคอนโซลหน้าครับคอนโซลหน้าสวยไม่มีแตกหักไม่มีร้าวคอนโซลหน้าสวยนะครับ เกียร์ยังเป็นเกียร์5 สปีดแล้วหัวเกียร์สวยมากนี่คือภายใน เลขไมล์70,000กับอีก100กว่าโล นะครับเลขไมล์70,000ต้องสวยแบบนี้สภาพในเรื่องของภายนอกและภายในต้องสวยแบบนี้ ดูเบาะครับเบาะไม่ช้ำครับนี่คือเบาะรถเลขไมล์70,000โลฟองน้ำตึงๆนี่คือเบาะผ้าทั้งคันเป็นเบาะแท้ไม่เคยเปลี่ยนแล้วลายนี้อีซูนะ ถ้ามันขาดหาเปลี่ยนใหม่ ยากมากๆแทบไม่มีครับต้องหาสั่งในกรุงเทพครับ นะครับไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าอาจจะเป็นของมือสองที่เขาเอามาแล้วก็เก็บไว้นะครับเพราะว่าลายนี้เลิกผลิตแล้วลายนี้เลิกผลิตแล้วถ้าอยากได้ต้องสั่งทำซึ่งเสียค่าใช้จ่ายเยอะมากนะครับนี่คือเบาะเดิมท่านได้แบบเดิมๆแบบนี้เลยดูไลฟ์สดอยู่ครับโอเคขอบคุณมากครับ นี่เดี๋ยวเปิดดูกันหน่อยนี่ครับประตูแคปครับ ประตูแคปสวย ดูริ้วรอยการใช้งานมีหรือเปล่าครับน้อยมาก ริ้วรอยการใช้งานมีน้อยมาก อันนี้ไม่ใช่เลยนะเขาติดกาวติดฟิล์มไม่เกี่ยว นี่ไม่ใช่รอยนะสวยครับแล้วดูสาย belt นี่ครับ ของเดิมหมดเลย นี่ ผลิตปี 2014 เห็นไหมครับนิ้วชี้ที่ผมจิ้มอยู่เนี่ยครับ 2014 เป็นของเดิมเลยสาย belt เดิมเลยนะครับ นี่ ที่ใส่ของมีให้วางของจุกจิกได้แล้วดูหัวน็อตครับ น็อตไม่มีขยับว่าง่ายๆเลยคือน็อตไม่เคยขยับไปแก้ไขใดๆเลยนะครับ หัวน็อตเดิมทั้งบนและล่างรถได้เดิมใครหาอยู่นะครับรถคันนี้รถเราดีจริงและรถกล้าการันตีว่ารถไม่น้อยไม่แท้และรับประกันเครื่องเกียร์1ปีเต็มมีปัญหาคิดง่ายๆคือเอาไปเข้าศูนย์และไม่มีเสียค่าใช้จ่าย ทำประกันให้ครับเป็นหมื่นครับทำประกันให้ครับ นะครับมีบริษัทที่รองรับครับแต่รถต้องดีจริงนะครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คครับ ไม่เคยชนแน่นอนเม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้เนี่ย นะครับเม็ดอาร์คครับ อยู่ต่างจังหวัดสบายใจครับมีบริการส่งให้ นะครับ ซื้อเงินสดจากไฟแนนซ์ได้ทั้งสองนะครับซื้อเงินสดจากไฟแนนซ์ได้ทั้งสองวันนี้โปรมาแรงครับโปร12 สิงหา ใครหาอยู่ Isuzu รถเป็นเทปวิทยุเดิมโรงงานด้วยนะครับเทปวิทยุของ Isuzu เดิมโรงงานแล้วสามารถบลูทูธได้แล้วก็คือเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ นะครับ นี่ รถปี 14 เครื่อง 2,536 แรงม้านะครับสีเทานะครับนี่ นะครับรถคนเดียวครอบครองนะแล้วลูกค้าเนี่ยอยู่ขอนแก่นลูกค้าอยู่ขอนแก่นคือเป็นรถ คือง่ายๆว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถเจ้าของคนเดียวครอบครองและดูแลได้ดีมากแล้วก็รถใช้อยู่น้ำจืดสำคัญคือรถใช้อยู่น้ำจืด นะครับนี่ใครหาอยู่โทรมาได้เลยครับ นะครับ นับตั้งแต่วันซื้อแล้วประกันเครื่องเกียร์1 ปีเต็มไม่ต้องกลัวว่ามีปัญหาอะไรนะครับไมล์น้อยด้วยครับปัญหาไม่ค่อยเกิดแต่เรารับประกันให้ด้วยนะครับแม็กไลเนอร์ดูจากร่องรอยการบรรทุกครับ บรรทุกไม่หนักเลย แม็กไลเนอร์สวยบรรทุกไม่หนักเลยแล้วเขาไม่มีการพวกไปเจาะข้างเสริมคอกเสริม roll bar ไม่มีนะครับแต่เข็บเดิมครับ เม็ดอาร์คชัดเจน นะครับเม็ดอาร์คชัดเจนตามขอบตะเข็บนะครับ เดิมหมดครับเดิมหมดเลยเดี๋ยวผมถอดกล้องตรงนี้เดี๋ยวผมถอดขาตั้งกล้องออกก่อนเดี๋ยวจะให้ดูตรงหัวน็อตว่าน็อตไม่ขยับ นะครับ โอเคครับ น็อตยึดฝาท้ายนี่ครับไม่ขยับ น็อตยึดฝาท้ายไม่ขยับ น็อตเดิมครับ นะครับ เม็ดอาร์คครับอยู่ครบ เม็ดอาร์คอยู่ครบ นะครับ ใครหาอยู่ Isuzu กระบะแคปเครื่อง 2005 ตัว Z นะครับเป็น VGS นะครับ รุ่นนี้กระจกปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ รถคันนี้ปี 2014 ก็คือเหมือนในปีสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นเครื่อง Isuzu 1.9 นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ สวัสดีคนดู 20 กว่าท่านด้วยนะครับ สวัสดีพี่พรชัยพรนะครับชัยพร นะครับ อึ๊บ โอเค ครับ ฟังเสียงครับเสียงโปร่งครับไม่อึมครึมแน่นอนสีเดิม ต้องเป็นแบบนี้คำว่าสีเดิมนะครับก็คือสีที่มีการสาดสีมาแล้วเดิมจากโรงงานไม่มีการสาดสีทับจากด้านนอกคือสาดสีจากการที่ผลิตของตัวรถเลยซึ่งพอสาดสีครั้งเดียวเนี่ยมันสาดโดนเหล็กแค่โดยตรงพอเราเอามือมาเคาะเนี่ย มันจะได้ยินเสียงเหมือนได้ยินเสียงเหล็กโดยตรงแต่ถ้าเกิดมันสาดสีหลายครั้งเวลาเคาะเสียงจะแบบว่าออกอึมครึมเสียงไม่โปร่งใสนะครับถ้าอย่างนี้เนี่ย เป็นไงครับ เดิมหมดครับ นะครับเดิมหมดสติ๊กเกอร์ไฮแลนเดอร์ครับดูไลฟ์สดอยู่ครับดูจากเชียงใหม่ครับสวัสดีนะครับมีบริการส่งนะครับพี่มีบริการส่งนะต่างจังหวัดนะครับส่งฟรี 1,000 โล ส่งฟรี 1,000 โลเชียงใหม่เชียงรายส่งได้หมดภาคเหนือภาคใต้ส่งได้หมดนะครับบริการส่งฟรีนะครับ นี่ในราคา 333,000 บาทราคานี้รับประกันเครื่องเกียร์ราคานี้โอนให้เรียบร้อยราคานี้ฟรีค่าส่งนะครับ ไม่มีปัญหาพี่เข้าศูนย์อีซูซุใกล้ๆเลยและไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะครับรับประกันเครื่องเกียร์นะครับแล้วดูฝั่งทางคนขับกันครับ โอเค แน่ ดูครับ สวยมาก add ไลน์ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับกระจกไฟฟ้าทุกบานออโต้คนขับนะครับกระจกมองข้างเนี่ย ปรับไฟฟ้าแต่พับเก็บยังพับเก็บด้วยมืออยู่แต่ก็ไม่ได้อะไรมากปรับไฟฟ้าได้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับไม่ต้องเอามือไปเอื้อมเปิดตรงนั้นนะครับมันลำบากนิดนึงนะครับก็จะปรับไฟฟ้าแล้วก็สบายขึ้นนะครับ เปิดฝาถังน้ำมันตรงนี้เปิดฝากระโปรงหน้ารถตรงนี้นะครับ นี่ พวงมาลัยนะครับดูเลขไมล์ 70,000 โลพวงมาลัยสวยหรือเปล่า 70,000 โลคือการใช้งานที่น้อยซึ่งต้องบอกว่าเหงื่อคนเราเนี่ยมันเค็มพอเหงื่อออกจากมือเนี่ยไปสัมผัสตรงนี้เนี่ยนะครับจับตรงนี้เนี่ยเหงื่อตรงมันจะโดนตรงพวกพลาสติกที่มันเคลือบสีมาพอโดนเหงื่อเค็มครับมันกัดครับสีจะซีดแต่นี่สีไม่ซีด ใช่ไหมครับ สีไม่ซีดเลยสวยมาก แต่ดูเลขไมล์ มาสักครู่ครับ มันต้องรอมัน reload มาละ ไม่ 70,117 โลไม่ 70,000 โลพวกติ๊กเกอร์พวกนี้อยู่ครบแล้วคอนโซลหน้าสวยนะไม่มีแตกหักไม่มีร้าวมีติดคราบติ๊กเกอร์ตรงนี้หน่อยมันเขาใส่พระนะครับเขาวางพระผมเอาออกนะครับ นี่พวกใส่ของเนี่ยสปริงอะไรยังใช้งานได้ ไฟฉุกเฉินเห็นไหมครับไฟฉุกเฉิน นี่ของอีซูซุตัวเดิมติดตาม YouTube มานานแล้วครับชอบการบรรยายชัดเจนมากครับขอบพระคุณมากๆนะครับพี่ชัยพรนะครับ นี่ ที่ปรับแอร์ปรับในเรื่องของ อุณหภูมินะครับ หนาวเย็นมากแค่ไหนนะครับปรับทิศทางลมได้ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ทำงานเพราะว่า สตาร์ทเสร็จปุ๊บนะครับมันจะเอาระบบไฟฟ้ามาถ้าเกิดสตาร์ทโดยที่ดึงระบบไฟฟ้าไปทำให้แบตเตอรี่มันอันนี้อีซูซุก็มีการ ตัดแปลงให้เรียบร้อยแล้วเรื่องการกินไฟก็จะ ไม่มากนะครับ นี่เรื่องเบาะตัวรถเบาะสวยเห็นไหมครับคนขับเดี๋ยวผมลงให้ดูฝั่งทางคนแล้วเปิดห้องเครื่องให้ดูก่อนนะครับเพราะว่าก่อนสตาร์ทฟังเสียงแล้วเปิดห้องเครื่องให้ดูก่อนเรามาบรรยายเครื่องก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูเบาะครับ เบาะสวยไปหมดเลย เบาะสวยเบาะไม่ขาด เบาะสวยเบาะไม่ขาดนี่คือไมล์70,000โลต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับสวยไหมครับเพดานบนนะครับเพดานบนสวยนะครับ นี่ครับ นี่ครับมีแค่ยันนะตรงนี้นะครับ นี่ นะครับพวกติ๊กเกอร์ลมยางยังอยู่ครบอยู่เลย นะครับเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันนะครับ คันนี้รีไลฟ์สดเมื่อวาน รอดูว่าจะติดมัดจำหรือเปล่าเพราะวันนี้เนี่ยมีคนนึงอยู่พี่อยู่หนองบัวลำพูกำลังให้ไฟแนนซ์โทรคุยอยู่เพราะว่าให้จากไฟแนนซ์เนี่ยต้องเช็คดูว่ามีความเป็นไปได้หรือเปล่าว่าจะออกได้ถ้ามีความเป็นไปได้ให้มัดจำเลยนะครับเราไม่เอามัดจำสุ่มสี่สุ่มห้าเพราะว่ามันจะเสียลูกค้าท่านอื่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราเช็คประวัติก่อนนะครับรอดูอีกทีนึงครับรอไฟแนนซ์ confirm มาถ้ามีความเป็นไปได้ก็จะให้มัดจำเลยนะครับเดี๋ยวเปิดห้องเครื่อง ดูการเปิดฝากระโปรงดูห้องเครื่องด้านในเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ นี่มาดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.5 ลิตรครับเป็นดีเซลนะครับ136แรงม้า บี Isuzu ครับได้เครื่องตัวสุดท้ายแล้วก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับก่อนที่จะเป็นเครื่อง 1.9 นะครับ นี่ ลูกศรชี้คำฝากระโปรงนะครับสติ๊กเกอร์การบำรุงการดูแลนะครับพวกระบบไฟฟ้าระบบห้องเครื่องต่างๆว่าน้ำมันเครื่องต้องเปลี่ยนหมื่นโลน้ำมัน กรองน้ำมันเครื่องต้องเปลี่ยนทุกๆ 20,000 นะครับไส้กรอง น้ำมันเชื้อเพลิงไส้กรองอากาศก็จะมีบอกให้นะครับพวกกรอง ID ต่างๆก็จะมีบอกตรงนี้เป็นสติ๊กเกอร์จาก Isuzu ตั้งแต่ปี 14 เลยนะครับ นี่ น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับงัดแงะ น็อตฝากระโปรงไม่มีถอดขยับงัดแงะมาก่อนเป็นน็อตฝากระโปรงที่เดิมจากโรงงานนะครับการที่น็อตไม่ขยับครับ1เครื่องไม่เคยทำ2รถไม่เคยทำสี นะครับเดิมหมดเม็ดอาร์คชัดเจน นะครับนี่น็อตฝากระโปรงไม่ขยับ มาดูน็อตแก้ม น็อตแก้มเดิมไม่ขยับ นะครับน็อตแก้มเดิมไม่ขยับตะเข็บซุ้มซอกเดิมหมด นะครับ นี่ครับถ่ายใกล้ๆเลยครับไม่ขยับครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบ นะครับ นี่ครับน็อตไม่ขยับครับ นี่ครับสีไม่มีถลอก นี่ครับ นี่ แล้วเพจเดิมเป็นแบบนี้ครับเพจเดิมดูยังไงเห็นแต่รูปแต่ว่ามองไม่ออกเพจเดิมต้องแบนเรียบติดกับตัวคานแบบนี้แล้วหมุดต้องเป็นหมุดสีดำแบบนี้มีอาจจะมี mark เป็นลูกศรชมพูบ้างนะครับเป็นสีชมพูบ้างแต่ลองเอามือล้วงเข้าไปด้านในจับตรงหมุดที่มันทะลุลงไปเนี่ยหมุดมันจะสั้นแค่ประมาณ ประมาณ2มิลประมาณนี้ ไม่เกิน 4-5 มิลแน่นอนนะครับยาวแค่ประมาณ2มิลมันจะสั้นมากๆนะครับเหมือนแค่นิดเดียวนะครับถ้ามันยาวมากเนี่ยแสดงว่าเพจเนี่ยเคยเปลี่ยนมานะครับเนี่ยดูตรงนี้นะครับ แต่บางทีเพจเปลี่ยนมาก็ อาจจะต้องดูที่ว่ามันยับเขาเลยต้องการเปลี่ยนแล้วก็มาดูตรงนี้ว่าถ้าน็อตไม่ขยับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้าน็อตพวกนี้ไม่ขยับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่บางทีก็จะเป็นบ่งบอกถึงความเดิมด้วยนะครับ นี่ เดิมหมดครับ นะครับ นี่ครับ น็อตไม่ขยับ นี่ครับเดิมหมดเลย นะครับ แล้วดูเครื่องครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2.5 เครื่องไม่ซึมไม่เยิ้มเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องด้วย สายพานหน้าเปลี่ยนแล้ว สายพานหน้าเปลี่ยนแล้วไม่ต้องกลัวว่าสายจะขาดนะครับสายพานเปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนกับเราเองนะครับ นะครับเครื่องใสไม่ซึมไม่เยิ้ม นะครับพวกหม้อต้มEGR นะครับระบบเทอร์โบไม่มีซึมเยิ้มแน่นอน ซุ้มเดิมเบ้าโช้คเดิมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีระบบ ABS ให้มีระบบ ABS ให้นะครับ ก็คือระบบที่กันล้อล็อกนะครับเวลาเบรกค้างไว้เนี่ยนะครับล้อจะไม่มีทางล็อกแน่นอนก็จะค่อยๆเบรกมันจะมีระบบตัดกำลังให้นะครับ นี่ประมาณนี้ นี่คันนี้จอดมาทั้งวันเห็นไหมครับไม่ได้ขยับไปไหนดูด้านล่างถ้ามีซึมเยิ้มก็ต้องเห็นแล้ว ช่วงล่างสวยๆไม่ซึมไม่เยิ้ม นะครับ สวยๆไม่ซึมไม่เยิ้ม นะครับแต่ดูด้านท้ายด้วยไหมยังไม่ดูด้านท้ายเลย นะครับ กันชนท้ายเป็นของ Isuzu ตัวเดิมกันชนท้ายเป็นของ Isuzu ตัวเดิมไฟท้ายอะไรเดิมหมดไม่มีแต่งอะไรเพิ่มเติม นะครับเป็นเดิมๆครับ ให้ยางอะไรอยู่ครบนะครับเฟืองท้ายเป็นเฟืองท้ายเดิมด้วยนะครับเฟืองท้ายเดิมนะครับโช้คอัพซอฟเบอร์เป็นของตัวเดิมนะครับ คอยสปริงของเดิมปีกนกบนเดิมนะครับในเรื่องของคู่หน้านะครับ แหนบก็เป็นแหนบเดิมนะครับพวกนี้แหนบเดิมนะครับแล้วก็ เห็นไหมครับตัวถัง เป็นตัวถังของเดิมไม่มีพ่นกันสนิมก็คือรถใช้น้ำจืดไม่ต้องพ่นก็ได้นะครับก็จะสวยๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น ไม่ใช่รถน้ำเค็มแน่นอนป้ายก็เป็นป้ายขอนแก่นเดิมจากโรงงานนี่ครับตัวตามขอบตัวรองกระบะครับนะครับพื้นของกระบะ นะครับเดิมหมด โช้คอัพซอฟเบอร์ตัวเดิมนะครับ นี่ป้ายขอนแก่นของเดิม2809ตั้งแต่ออกป้ายแดงนะครับดูในเล่มก็จะเห็นนะครับในเล่มก็จะมีบอกเหมือนกันนะครับรถปี14ตัวสุดท้ายแม็กเป็นแม็กอีซูเดิมยางไม่เดิมนะ เพราะยางเดิมเนี่ยติดรถเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วเราเปลี่ยนยางใหม่ให้ปี25เป็นยางผลิตไทย Make in Thailand นะครับ นี่ ไม่ขออภัยยางปี24สัปดาห์ที่44ก็ปีหนึ่งมีประมาณคิดว่า50กว่าสัปดาห์นะครับปีหนึ่งมี50กว่าสัปดาห์ก็อยู่ประมาณช่วงปลายปี2024นะครับ ก็อายุยางก็ จะครบปีก็ ช่วงเดือนธันวายางตัวนี้จะครบ1ปีช่วงเดือนธันวานะครับแต่ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นยางที่ไม่เคยลงพื้นเลยนะครับเป็นยางใหม่ผลิตไทยนะครับสังเกตดูดอกครับดอกไม่มีแตกรายงานแน่นอนนะครับยางใหม่แน่นอนนะครับยางอาจจะค้างปีแต่ว่ายางใหม่นะครับ ยางอายุไม่ถึง1ปีดูเชสซีครับ อันนี้ไม่ล้างนะครับขออภัยด้วยแต่ว่าอยากให้ช่วงล่างเดิมๆอย่างนี้ก็จะดูง่ายหน่อยนะครับนี่ นะครับบันไดข้างเป็นของอีซูตัวเดิมนะครับนี่ใครหาอยู่ดูกระบะหลังคาบน นี่ครับหลังคาบนสวย นะครับ ฝากระโปรงสวยน็อตไม่ขยับนะครับตอนนี้คือเห็นแล้วแหละว่าน็อตไม่ขยับสักตัวนะครับ ใครหา รีบทักมานะครับเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องก่อนก่อนจะสรุป มาฟังเสียงเครื่องก่อน ฟังตอนไลฟ์สดนี่แหละครับเห็นกันแบบไม่มีการตัดต่อนะครับ กระจกคนขับลงออโต้ มาฟังเสียงเครื่องครับ เสียงเครื่องสตาร์ทครั้งแรกช่วงเช้า สังเกตไม่มีน้ำยาแอร์6เลย ก็คือไม่มีน้ำยาแอร์6ก็คือรถสตาร์ทครั้งแรกไม่เคยสตาร์ทเลยนะครับ นี่ดูครับ เสียงเครื่องนิ่มมากเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอครับ ไม่มี น้ำมันเครื่องกระเด็นออกมานะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ดีเซลมันอยู่ลึกอยู่ล่างเพราะฉะนั้นไม่มีกระเด็นแน่นอนนะครับ นี่ ถ่ายให้ดูค้างให้ดูเลยครับ พวกมาร์กอยู่ครบนะครับ ดูพื้นนี่สวยไหมครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมชี้แจงได้นะครับ ดูเลขไมล์แอร์เย็นนะครับ เดี๋ยวดูนี้ด้วยมีนี้บอกด้วย เข้ามาในหนึ่งหน้าจอกลางนะครับไม่ใช่หน้าจอกลางจอเรือนไมล์นะครับตรงกลางเนี่ยนะครับเป็นดิจิตอลซึ่งผสมกับอนาล็อกก็คือเป็นเรือนไมล์ธรรมดาที่ไม่มีตัวเลข ไม่มีในเรื่องของการปรับตั้งค่าได้นะครับนี่ครับตัวนี้มันจะตายตัวนี่ก็คือรอบวัด วัดความสูงของรอบตัวรถนะครับวัดความเร็วของตัวรถนะครับตรงนี้ก็จะมีบอกในเรื่องของจับทิศ A ทิศ B ตรงนี้ ODO ก็คือเลขไมล์ 70,117 โล เดี๋ยวผมปิดแฟลชก่อน โอเค ตรงนี้บอกในเรื่องของความร้อนนะครับของห้องเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะบอกในเรื่องของ ถังน้ำมันนะครับก็จะบอกเป็นขีดประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ตรงกลางก็จะบอกอุณหภูมิด้วยนะครับ29 องศานะครับ เวลาปรับตรงนี้เดี๋ยวปรับให้ดูกดจิ้มลงไป ปึ๊บ นะครับหน้าจอก็จะปรับ AVG นะครับอัตราบริโภคน้ำมัน 10.4 โลลิตรนะครับแต่ มันจะจับตอนที่เราขับเลยนะครับขับปัจจุบันเลยคืออยู่กับผมก็ขับแค่วนๆประมาณนี้เผื่อลูกค้ามาลองรถนะครับก็ 10.4 ขับระยะสั้นนะครับ Sport Rider ถ้าเทียบกับรถแต่ก่อน Isuzu ก็จะอยู่ประมาณ 7-8 แล้วแต่คนขับด้วยนะครับ แต่จริงๆถ้าขับในเมืองเนี่ยนะครับหรือว่าขับต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยจะอยู่ประมาณ 12-13 แต่ถ้าขับระยะสั้นก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ กดไปก็สามารถเล่นได้รถสามารถวิ่งได้อีก380โล นี่ครับ380 km กับน้ำมันเท่านี้จริงๆมันวิ่งได้ประมาณ 6-7-800 โลนะครับ นี่นะครับก็จะมีบอกให้นะครับ วัดค่า speed ที่วิ่งมาก็คือ18นะครับวิ่งมาประมาณ20บวกลบก็คือขับไม่ไกลนะครับที่ขับมาเนี่ยประมาณความเร็วประมาณกลางๆเนี่ย18นะครับความเร็วที่ประมาณ18นะครับบวกลบนะครับก็จะกินน้ำมันประมาณ10กว่าโลลิตรนะครับ ก็จะมีบอกให้หลายอย่างเนาะนะครับในเรื่องของออปชั่นเทปวิทยุน่าจะใช้ได้นะเพราะว่าซื้อมาผมไม่ได้เช็คเลยเดี๋ยวมาเช็คพร้อมกัน จริงๆผมซื้อมาผมเช็คแค่เครื่องกับเกียร์ครับแล้วก็ภายในภายนอกนิดนึงนะครับ เพราะว่าปัจจัยหลักคือเครื่องกับเกียร์ที่จะมีการรับประกันให้ลูกค้าด้วยนะครับเพราะว่าเราจะทำประกันให้ฟรีนะครับประกันเครื่องเกียร์1ปีเต็มมีปัญหาเข้าศูนย์เลยมีประกันเคลมรองรับให้
อื่น ทำอย่างเดียว คือศึกษาพระธรรมวินัยพระ
เห็นไหม
เป็นอย่างไร จะให้ฉันตอบเธอว่าไง
เครื่องเสียงใช้งานได้นะครับแล้วก็สามารถบลูทูธได้ด้วยนะครับนี่ใครหาอยู่ฝากกันด้วยสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับเดี๋ยวสรุปจบรายละเอียดกันนะครับนี่คือ Isuzu กระบะแคป รถ ถ้าจะถามว่าต้องเก็บงานอะไรบ้างใช่ไหมครับ ลูกค้าจะถามกันเข้ามาเลย นะครับน้ำมันเครื่องเอาอันนี้เขาอันเก่าเขา 30,000 กว่าโลของเขาเขาเข้าเมื่อปี64เห็นไหมปี64ตอนนี้ปี68แล้วห่างกัน4ปีลูกค้ายังใช้แค่ 39,000 กว่าโลเลย จะแท้หรือไม่แท้ก็ดูที่ตรงนี้ด้วยเป็นเหตุปัจจัยที่จะประกอบในการตัดสินใจด้วยนะครับ ฟิล์ม ติดแล้ว ภายใน คอนโซลสวยเบาะไม่ขาด ภายในไม่ต้องทำอะไรละฟิล์มติดนะครับเรียบร้อย ภายในเบาะอะไรพวกนี้ไม่ขาด สีภายนอกไม่ต้องทำอะไรอาจจะมีริ้วรอยบ้างแค่เล็กน้อย ระบบไฟต่างๆใช้งานได้ปกติ ภายนอกไม่ต้องทำอะไรแม็กเดิมนะครับไม่บิ่นไม่งอสวยงามแล้วก็ยางเป็นยางใหม่4เส้น แม็กไลเนอร์ไม่มีเจาะรูอะไรไม่ต้องทำอะไรเครื่องไม่ซึมไม่เยิ้ม เครื่องไม่ซึมไม่เยิ้มเดี๋ยวล้างให้เพราะว่าเข้ามาเนี่ยผมเช็คแค่ทำความสะอาดภายนอกนะครับเดี๋ยวล้างเครื่องให้มันสวยกว่านี้นะครับแต่อยากให้ดูความเดิมว่าตอนที่ได้มามันเป็นแบบนี้นะครับ เท่านี้ครับ ราคาค่าตัวคันนี้เดี๋ยวปิดฝากระโปรงก่อน สรุปกันแล้วนะครับ ใครหาอยู่นะครับ รถอยู่ขอนแก่น ราคา 333,000 บาทเป็น Isuzu ปี 14 D-Max เครื่อง 2.5 136 แรงม้าเป็น VGS นะครับก็คือรุ่นนี้มีเทอร์โบให้นะครับเป็น Highlander ไมล์ 70,000 กว่าโลไมล์ 70,000 กับอีก 100 โล เรารับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีเต็มมีปัญหาเข้าศูนย์ Isuzu นะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนกุญแจเป็นรีโมทนะครับ ราคานี้ 333,000 บาท ฟรีค่าโอนฟรีค่าส่ง 1,000 กิโลเมตรแรกนะครับแล้วก็ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับจัดไฟแนนซ์ มีค่าใช้จ่ายไหมไม่มีเสียค่าใช้จ่ายถ้าอยากใช้เงินดาวก็เสียแค่เงินดาวของท่านนะครับแล้วก็ไปผ่อนกับไฟแนนซ์ได้นะครับโปรนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์1ปีเต็มนะครับแต่ในการรับประกันครั้งนี้คืออยากให้ ขี่รถไปแล้วเช็คว่า น้ำมันเครื่องกับน้ำมันเกียร์พวกของเหลวต่างๆไม่มีขาดนะครับก็รับประกันให้นะครับก็ฝากกันด้วยเนาะสนใจโทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ เอ้ยเบอร์โทรไม่ติดไว้เดี๋ยวโทรมาทางเพจก็ได้นะครับมีเบอร์โทรเดียว 0942742233 สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับพอดีลูกค้ามาหน้าร้านนะครับเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนโอเคครับสวัสดีครับ